เรามีงบทั้งหมดหนึ่งหมื่น
ขอบคุณครับ หัวใจส้ม
หนึ่งพัน ยู ซี สิ่งที่อยากได้
ไก่ต้มน้ำปลา
อยากได้กระเป๋า ไอ้นี่อยากได้แค่กระเป๋าอย่างเดียวเลย อย่างอื่นนี่คือเฉยๆนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาเปิดแค่ร้อยห้าสิบกล่องพอ
ปลาปิ้งน้ำจิ้มไก่
มา ซี บี ซี เลขปึ้ม
ห่อหมกฮวก กระเป๋าน่ารักจริง ไม่รู้
ไม่ได้แรกนะ
สะบัดหัวด้วย เข้าห้องน้ำแล้วเปิดได้
สูตรจริงๆมันมีทริค หนึ่งสิบหนึ่งสิบหนึ่ง หนึ่ง
เอาท้ายอัพด้วย
สูตรทริคนี้รู้แค่เรานะหนึ่งสิบหนึ่งสิบหนึ่งมาปึ๊บปึ๊บ
ท้อนะ อย่าร้องไห้อย่าเศร้านะคะ
โอ้ยแล้วกดไปผิดไปมันต้องเป็นหนึ่งสิบหนึ่งหนึ่งสิบหนึ่ง เอาใหม่หนึ่ง หนึ่งก่อนนะหนึ่ง ไป หนึ่ง เรานี้มาดิมา มามาสุดรับสุดรับรับรับรอรับรอรับชุดรอรับชุดรอรับชุดรอรับกระเป๋ามาปึ๊บ
เย้ เฮ้ย เข้มกว่าซอล
เห็นสูตรปะเห็นสูตรปะ เห็นสูตรปะ
สูตรนี้ดี
อ่านชื่อไม่ทันเครื่องร่อนไม้หอมนิรันดร์
ไหนจ้า
รับเราสูตรรับเรารับรับชุดเลย
ชุด นะ ไม่เอาไรแล้วชี เม็ด กล่องนี้เกลือมากเห็นหลายคนล่ะ แล้วมาก เอาเถอะ เดี๋ยว คิงชาน่า ขาดสอง ของขวัญเติมเงินพี่รับยังครับ
เรา พี่รับหมดแล้วเนาะ พี่รับทุกอย่างเลยอ่ะ มีเพื่อนแล้วคิดเหมือนกันจุดนี้มันจุดใหม่ใช่ไหมล่ะเราแฝดแฝดกัน
ใส่แค่เกงในในสายตาเพื่อน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ดูดูดูที่โดดร่มเพื่อนเพื่อนเห็นที่โดดร่มผมปะเทปะเทปะเทปะที่โดดร่มดู อือหือนี่ผมเดินลงจากมิติควอนตัมเพื่อนเห็นปะ
วงรอบวงรอบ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 นอกเออ ค่อยๆดันเข้าไป
ขอบคุณครับ
แบ่งกัน
หัวใจส้ม
กูลงกูลง
มา
ผมว่าแหละตอบผมหน่อย
พี่ จะเจอกับอะไรบ้าง
ตอบผมหน่อย
หกตอนเนี้ยก็เริ่มที่จะแบบ
เฮ้ย
โตขึ้นโต
ตอบหน่อย
ขึ้นแล้วก็แบบ